สวัสดีค่ะ มารินะคะ ในคลิปนี้นะคะ มาริจะมาพูดถึงโรคในสุกรนะคะ ในช่วงฤดูฝนที่ควรเฝ้าระวังนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ มาริจะมายกตัวอย่าง สอง โรคหลักๆนะคะ ที่เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะคะ ควรรู้และก็เตรียมการเฝ้าระวังไว้นะคะ เริ่มต้นที่โรคแรกกันเลยนะคะ ก็คือโรค PRRS นะคะ หรือว่าเพิร์สนั่นเองค่ะ เป็นโรคที่เกิดปัญหาจากระบบสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ระบบทางเดินหายใจ โดยสามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสนะคะ เช่นการดม การเลีย หรือการผสมพันธุ์นั่นเองค่ะ สาเหตุของโรคนี้นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ PRRS นั่นเองค่ะ ลักษณะอาการที่พบนะคะ จะเป็นอาการที่เกิดจากโรคปอดนะคะ เช่น หายใจลำบาก อ้าปากหายใจ และอาจพบอาการนะคะ ท้องร่วงร่วมด้วยนั่นเองค่ะ โรคนี้นะคะ หากพบในลูกสุกรจะมีความรุนแรงมากนะคะ ทำให้ตายก่อนหย่านมได้นั่นเองค่ะ ถ้าหากเกิดในแม่พันธุ์นะคะ จะพบในระบบสืบพันธุ์ เนื่องจากจะทำให้เกิดอาการแท้งนะคะ ในช่วงระยะท้ายของการอุ้มท้องของแม่สุกรนั่นเองค่ะ ในส่วนการป้องกันของโรคนะคะ สุกรที่นำมานะคะ ควรมาจากแหล่งที่ปลอดเชื้อไวรัส PRRS นะคะ และก็ควรมีการกักกันสุกรใหม่นะคะ ที่จะนำมาเข้าฝูงนะคะ อย่างน้อยหนึ่งเดือน และก็อย่าลืมนะคะ ควบคุมการเข้าออกของฟาร์มนะคะ โดยการเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มด้วยค่ะ และก็ไม่ควรเข้าไปสัมผัสนะคะ กับสุกรที่แสดงอาการป่วยโดยตรง และสุดท้ายนะคะ คือการทำวัคซีนป้องกันโรค PRRS แต่ก็มีข้อจำกัดบางอย่างนะคะ ที่ควรคำนึงถึงเลยนะคะ ก็คือราคาแพงนั่นเอง ส่วนการรักษานะคะ คือรักษาตามอาการหรือให้ยานะคะ เพื่อป้องกันอาการแทรกซ้อน เนื่องจากไม่มียารักษาโดยตรงนั่นเอง และโรคสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้นะคะ ก็คือโรค FMD นะคะ หรือโรคปากเท้าเปื่อยค่ะ ปัจจุบันนะคะ โรคปากเท้าเปื่อยยังจัดอยู่ในโรคระบาดที่สำคัญในประเทศไทยเราเลยค่ะ เป็นโรคที่ก่อให้เกิดความสูญเสียนะคะ ทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากเลย โดยการติดต่อของโรคนะคะ มีหลายทาง เช่น การสัมผัสนะคะ สุกรที่ป่วยโดยตรง หรือระบบทางเดินหายใจ ซึ่งระยะฟักตัวของโรคนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน โดยโรคนี้มีสาเหตุมาจากเชื้อไวรัส FMD ซึ่งมี สาม จีโนไทป์นะคะ ในไทยก็คือ โอ เอ Asia วัน ค่ะ อาการของโรคนี้นะคะ สุกรที่ป่วยจะแสดงอาการเป็นไข้ไม่กินอาหาร และก็จะมีแผลนะคะที่จมูก ปาก และก็อาจจะลุกลามไปยังที่กีบและก็เต้านมได้นั่นเองค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ โดยทั่วไปนอกเหนือจากการทำวัคซีนแล้วนะคะ ควรเข้มงวดเรื่องสุขาภิบาล รวมถึงควรมีมาตรการนะคะในการกักกันสัตว์ก่อนนำเข้าในฟาร์ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำสัตว์นะคะ มาจากแหล่งที่ยังไม่ปลอดจากโรคนี้เข้าฟาร์มนั่นเองค่ะ ส่วนการรักษานะคะ ณ ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาโดยตรง เนื่องจากเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส การรักษาจึงเป็นการรักษาตามอาการเพื่อบรรเทาการอักเสบและการป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนของสุกรที่ป่วยก็เท่านั้นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ และหากข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้กับมะลิด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ